สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนตรง กันโคลนด้านใต้เนาะ ล้อหลังนะครับของ ADV 150 นะครับผม นี่ผมสั่งมาจาก เพจหนึ่งนะครับ ถือว่าชิ้นงานถือว่าโอเคเลย ชิ้นงานดีครับ น่าจะเป็นอะคริลิกนะครับ สีเหลือง เขามีให้เลือกหลายสีมากเลยนะครับ ขาวดำแดงส้มน้ำเงินแล้วก็เหลือง ผมเอาสีเหลืองครับ มันถ้ามันจะติดมันก็จะติดด้านใต้เนี่ยครับ ที่อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ที่ตรงนี้มันจะเป็นยางครับ มันจะเป็นยาง ยางนี้ครับ มันจะเป็นยางแผ่นนี้ครับ เราก็ถอดยางแผ่นเนี้ย ดึงถอดออกมาปึ๊บเงี้ยครับ แล้ว ก็จะใส่ตัวเนี้ย เข้าไปแทนนะครับ มันก็จะมีรูให้ยึดอยู่นะครับ2รู นะครับผมอาจจะมีรูให้ยึด2รูนะครับ แล้วก็ยึดแทน รูมันพอดีครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ายึดไป ครับ เราก็จะมีให้ยึดนะครับใต้เบาะด้านบนมันจะมีรูอยู่2รู ตรงนี้ครับ ยึดตามรูนะครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามา ลองใส่กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ครับ พอติดตั้งแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาไว้กั้นขี้โคลนหรือน้ำอะไรกระเด็นไป ด้านตรงเครื่องนะครับผม แต่มันก็จะใสๆหน่อยเนาะ อันเก่าก็จะเป็นแผ่นยางนะครับแผ่นยาง บางๆนะครับผมเล็กๆจะเล็กกว่านี้ครับอันนี้จะใหญ่กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกัน ได้นะครับ โอเคครับผมก็ว่าสวยดีนะ สีเหลือง เห็นใสๆดีครับ ในการติดตั้งก็จะมีต้องติดตั้งใส่น็อตนะครับ ผมใส่น็อตเบอร์12 2ตัวนะครับ นี่ครับมันจะมีน็อตอยู่ครับตรงนี้ครับ มีน็อตเบอร์12ตัวเอาไว้ยึดนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ขันแน่นนะครับเดี๋ยวค่อยขันแน่นเนาะเอามาให้ดูก่อนว่าถ้าใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แห่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โอเค ก็สวยงามดีนะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามครับ สีเหลือง ติดตั้งในการยึดน็อตนะครับ2ตัว น็อตเบอร์10นะครับผม โอเคครับผมว่าชิ้นงานถือว่าใช้ได้เลยแหละ ชิ้นงานดูดีครับสวยมีการแบบ สลักแบบ คำว่า ADV 150 ไว้นะครับผม ชิ้นนี้ผมก็ซื้อมาในราคาประมาณ189 บาทนะครับ ประมาณ190นะครับไม่เกิน200นะครับ ช่วงนี้เขาก็มีส่งฟรีด้วยเนาะ สั่งจาก เพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจไว้ใต้ คลิปแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากสั่งซื้อนะครับของ ADV 150 นะครับ นี่ผมว่าโอเคเลยสวย ดูอีกมุมนะครับ ชิ้นงานดีเลยนะ งานถือว่าโอเค แข็งแรงดีนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาติดตั้งเนาะ แผ่นกันโคลนนะครับ ด้านล่างครับผม ก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ สวัสดีครับ